คนหลากหลาย โอ้ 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 งามงาม อ่านี่ เอฟ ซี สบายดีปีใหม่เพิ่นว่า งาม โอ้แตกจากๆคักอะไร สวยงามอลังการ โอ้แตกจาก ໂອ້ ຕົວນີ້ແຮງງາມ ຕົວນີ້ ຕົວນີ້ງາມຫຼາຍ ຕົວນີ້ງາມຫຼາຍ ໂອ້ ແຕກຍາກ ງາມຂະໜາດເລີຍ. ໂອ້ ແຕກສະຄັກອີ່ຫຼີ. ໂອ້.
โอ้ โอ้ คักอีหลี โอ้ย อืม อืม คนก็เริ่มหลั่งไหลเมือแล้วบัดนี้ จูดพลุแล้วคนก็เริ่มออกแต่งานแหน่แล้วบัดนี้ ผู้ว่าสุบางแต่คือหัวค่ำออกมาโหมาบัดนี้ เริ่มหลั่งไหลเมือแหน่แล้วบัดนี้ โอ้ บัดนี้ก็เริ่มเมือแหน่แล้วบัดนี้ เริ่มพากันหลั่งเมือแล้วบัดนี้ ผู้เมือผู้มา ผู้เมือหลายหลายกว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วเด้นี่ จูดพลุแล้วก็ โอ้ โอ้ คัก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  เอ้พากันเฮเบิดแล้วว่ะ ม่วนม่วนม่วนขนาดโพ จูดพลุเบิดแล้วแล้วแล้วบัดนี้คนก็เริ่มพากันหลั่งกันเมือแล้วบัดนี้ เริ่มออกจากงานแล้วบัดนี้ ผู้ใดเมาก็โซมกันเมือ ผู้ใดนอนก็ปลุกกันลุก อ่า อากาศมื้อนี้คักคักบ่หนาวอากาศมื้อนี้คักแฮงเหมาะกับการที่นุ่งเครื่อง โสร่งขาสั้นเสื้อแขนสั้นที่ว่าแบบ อยู่สบายหั้นนะบ่หนาว แล้วก็บ่แพ้อากาศเด็กน้อยก็บ่เป็นหวัดเป็นไออีก คักคักหาคนเริ่มเมือแล้ว คนเริ่มหลั่งไหลเมือแล้ว เด้เบิดแล้ว คนเริ่มหลั่งออกเมือแล้วบัดนี้ โอ้ผู้กินเบียร์ก็ยังกินต่อ อันนี้ ของว่ามื้ออื่นก็พักงานเนาะวันที่หนึ่งก็ได้พักงานแล้วตื่นเช้ามาก็ เป็นวันจันทร์อ่าเป็นวันที่หนึ่งก็ได้พากันพักเวียกพักงานพักชดเชย ปีใหม่ New Year ปีใหม่สากลผ่านไปยังปีใหม่ลาวแล้วบัดนี้เนาะ คือว่าปีนี้พ่อตู้พ่อก็ได้มางานปีใหม่หลายปีใหม่ได้ ปีใหม่อันชาวอ่าพี่น้องชาวเผ่าม้งเฮาแน่เมื่อวานนี่ได้ไปปีใหม่ชาวเผ่าม้งเฮาแน่เมื่อวานมื้อนี้พอได้มาปีใหม่สากลปีใหม่ New Year เนาะ จักหน่อยก็ปีใหม่อ่า ปีใหม่ลาวจักหน่อยก็ได้เนาะโห คนน่ะหลั่งหลังหลั่งไหลเมื่อโอ้ขนาดเลยคนน่ะ หลายแท้หลายว่า หลั่งเมื่อ คนตั้งเป็นเท่าใดพันเท่าใดหมื่นเท่าใดแสนเท่าใดล้าน ว่าบุญธาตุหลวงหลายคนยังบ่หลายส่ำบุญธาตุหลวงเด้ออันนี้ตั้งหลายอีหลีอะหลอนี่ หลายกว่าบุญธาตุหลวงอีกอันนี้นะ โอ้โหเมื่อแท้ว่า เมื่อก็เมื่อผู้มาก็มา ส่วนหลายเมื่อแลหลายกว่า โอ้ เมื่อก็เมื่อเฮาก็เริ่มออกเมือคือกันแล้วเฮาก็ได้ เริ่มย่างออกเมือเฮาก็ได้ โอ้ยคน อันตอนออกเมือเด้บาดนี้คนกำลังหลั่งย่างเมือเด้บาดนี้ อืม กำลังหลั่งออกเมือบาดนี้ หลั่งออกเมือ นั่นแหละผู้เอานี่มานอนกับแม่ มานอนเล่นแคมปิ้ง พ่อแม่ก็นั่งซุมแซวกันลูกก็เข้าไปอยู่ในเต็นท์น้ำหมอกตกเนาะ <laughs> พายสาดมานั่งก็มีหาเด้ สาดมาปูนั่งเด้ พ่อแม่ก็เป็นบ่อนนั่น ลูกก็อยู่ในเต็นท์ นั่นแหละ ถือตั่งมานั่ง นั่ง นับถอยหลังแล้วจูดพลุแล้วแล้วก็พากันเมือแล้วบาดนี้ผู้บ่ทันได้เมือก็นั่งกินต่อหั้นเด้ นั่งเล่นนั่งซุมแซวกัน หมู่เพื่อนหลายผู้หลายคนเนาะ เริ่มลังออกเมื่อแล้ว คนอ่าน เหงากันออกมา ปิ้งไก่ ไก่ย่างอยู่เด้อปิ้ งไก่ข้าวหลามปิ้งไข่ ปิ้งลูกชิ้น ปิ้งลูกชิ้น งานบุญนี่ถือว่าบ่ขาดและปิ้งไก่ปิ้งไข่โอ้ อันนี้ ปิ้งไข่ ปิ้งไข่ปิ้งไก่ โอ้เราได้ขายดีเด้ข้าวหลามเมื่อกี้นี่ยังกองบักใหญ่ๆหนึ่งบัดนี้ขากลับออกมาบางแล้ว อยากเบิดแล้ว ผู้ใดค่าออกเมื่อก็ซื้อติดไม้ติดมือเมื่อผาก ผากลูกผากหลาน อันนี้ประเพณีเฮา คันงานบุญอยู่ไสได้บ่มีงานเทศกาลหยังแล้วบ่ขาดแหละ ต้องเป็นไข่ปิ้งบ่ แล้วก็ข้าวหลามบ่ ข้าวจี่ข้าวจี่ลาวเฮา ปิ้งข้าวจี่ปิ้งข้าวทาไข่แล้วก็ปิ้งไข่ แล้วก็ข้าวหลาม
อันนี้ละบังสามสิบอันนี้ละสาวพันสามบังห้าสิบ
ข้าวหลาม งามขนาดเลยข้าวหลาม อ่าโอเคเฮาก็ขอบมกขอบใจ เอฟ ซี ประตูพอเบิดคู่ผู้คนเนาะขอบมกขอบใจหลายที่ติดที่ติดตามช่องประตูพอผากหน่อยเด้อประตูพอกำลังอ่าตั้งใหม่เฮียนเฮ็ด YouTube ใหม่ตัวใดบ่ถูกบ่ต้องตัวใดก็คอมเมนต์ได้เด้อเฮาสิปรับปรุงสิเปลี่ยนแปลงโดยขอบมกขอบใจ อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยปราศจากโรคภัยทั้งปวง เอฟ ซี ประตูพอเบิดคู่ผู้คน โดย โอเคบ๊ายบายเฮาก็สิจบคลิปตัวนี้ก่อนเนาะ